สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์คนไทยนะคะก่อนอื่นเลยค่ะไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า kmm-th นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ kmm-th จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิว และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์ม และหลากหลายบริการเลยนะคะ ในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube IG TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมลรหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะ อย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ 2 ติ๊ก สมัครกันเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ หลากหลายแพลตฟอร์มด้วย กดไปแพลตฟอร์มไหนเป็นบริการของแพลตฟอร์มตัวนั้นๆเลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็นหมวดหมู่ของ Facebook นะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้จะเพิ่มเป็นถูกใจโพสต์คนไทยแท้มีตัวตนเลยนะคะ บริการที่เลือกเป็นบริการถูกใจโพสต์ด้านบนสุดเลยค่ะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะ กดตกเวลาก่อนเข้ามาได้เลยนะคะ นำมาวางได้เลยค่ะ คัดลอกมาเลยนะคะ นำมาวางได้เลยนะคะ ตัวนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่ไป 10 นะคะ ในราคา 4 บาทกดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกัน ได้ที่ตัวช่วยเหลือกันได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอการสักครู่หนึ่งค่ะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีกันอยู่หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นตัวสแกน QR Code โอนเงินแนบสลิป อังเปา Wallet ชิวเพย์นะคะ คริปโต สามารถเติมเงินกันไปได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ มาดูบริการนะคะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ทุกๆบริการเลยและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ กดตรงรูปดวงตาตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจนและสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ มาดูแนะนำเพื่อนกันนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์กันไปได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่น 5% กันเลยค่ะ มาดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้หากเพื่อนท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ มีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะ มีช่องทางปัญหาเลือกกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่ ตอนนี้ยอดไลค์คนไทยก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดต้องการความน่าเชื่อถือของแบรนด์ธุรกิจออนไลน์การสร้างตัวตน การเพิ่มความปังของช่องนะคะ ลองให้เว็บไซต์ตัวนี้เป็นตัวช่วยกับเพื่อนๆได้เลยนะคะ จะช่วยเปิดการมองเห็นได้เลยนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ kmm-th นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ